สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ณ นี้เวลาบ่าย 2แล้วนะครับ พยาบาลก็เดินทรงลงเสียงเลง
เดินหาหม่องจอดรถครับ ยังไม่มีหม่องจอดรถเลยครับ
เอ้าประสานงานกับเจ้าภาพหรือบ่ เขาให้จอดทางใด
คันมาอยู่จั่งซี้มันก็ไปไสมาไสบ่ได้อ้อมไปพู้นล่ะ
อืม บ่
แต่ว่าทางพู้นพิธีการทางสงฆ์บ่ทันแล้ว
อื ม
เสียงสวดยาวๆอยู่
อืม เสียงสวดคาถาภาษาบาลี
คาถา ต่อ
ในงาน ศพ พญาวันโอ้บ่แม่นโอ้
บ่คง
อือบ่ของเนาะ เพิ่นเฮ็ดฮอดไสล่ะ อะไปเบิ่งเรื่อยๆเรา
แดดจั่งซี้มันสิม่มบ่น้อ
โอ้ มุมๆๆ โอ้ยร้อนๆ โอ้ หลับตื่นหนึ่ง สแกนเข้าจักแสนก่อนนะ กินหยังเดี๋ยวนี้
<laughs> สีขาวค่ะ
โอ้แดด ลำโพงตั้งแล้วนะครับเนี่ย รอแต่ความม่วนนะครับ โอ้ยแดด โอ้สาดมาแล้วครับสาดผืนแรก โอ้แดด แดดแดดแดด สาดมาแล้วครับสองผืนแล้วนะครับตอนนี้ โอ้สาดมาแล้วครับ แดดดีเนาะ สุดยอดเลย โอ้ ประดับยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นจอนะ เดี๋ยวก็ขึ้น
บ้านมาแล้ว
ฮะ
การรถบ้านมาบ้านเราจะมีจอด
มีหมองจอดบ่ล่ะ
เนี่ยก็มาเบิ่งมันยึดบ้านแล้วดอก
ไปบ้านรถบัสมาแล้วพุ่น
นี่หม่องจอด พอยี่โกโทรมาหาผมแล้วว่าไปหาเบิ่งหม่องจอด จักสิไปจอดไส
อืม
ซุมหมู่นี้เดี๋ยวออกลานหมดตรงนี้ ไปไว้จั่งใดซั่นนี่
อ้าวฝั่งนู้นไม่มีที่จอดแล้ว
นี่แต่ว่าไอ้ทางพิธีการสงฆ์ยังไม่เสร็จ คันเดียวรถนั่งกินก็คันหนึ่งนะ
เอารถนั่งรถสบายไม่ต้องไปขับเอง
เอาอาศัยความสะดวก
บรรยากาศครับ เพราะว่าจะกินข้าวแล้วบ่
ว่าแล้ว แต่ยางไปลงท่านสองเทียแล้วว่าเขาแถวน้ำมูลหมดแล้วไปอยู่นี่เหลือแต่ตำมันนั่นไหมว่าตำเมียงเจ้าเคยกินบ่
อืม
เอา
เมี่ยงหยัง
เมียงก็เอาข่าตะไคร้เอาอีหยังว่าตำร่วมกัน
อืม โอ้ยแซ่บล่ะเนาะแนวนั้น
อันนั้นนี่แหละมันตำนี่เนี่ยหมอนี่เอามาให้เด้อ รถมันแก้วตำเมียง
เมี่ยงหยังน่ะ
มันก็บอกบักยมเขานี่แซ่บเลย
บ่ตำเมี่ยงบ่
ครับ
ทำอย่างเอาก็เอาบ่ครับผมไม่ได้
ไสมันเป็นแนวใด
เป็นอะไรแซ่บเนี่ยนี่แหละ
โอ
แซ่
ยา
้
บแซ่บ
มันเป็นยาดีเลยเนี่ย
อืมๆๆบ่กล้ากินหลาย
เอาบ่ผมจะไม่ให้ช่วย เฮ้ยสุดยอดเลยนะเพื่อนว่า
ย้านเจ็บท้อง
นี่แหละยาดีอ่ะ
กินไม่เป็นละ มันใส่ข่าใส่ตะไคร้อะไร
เออสมุนตำสมุนไพรล้วนๆเลยอันนี้เพื่อสุขภาพของแท้
ใส่กล้วยวะใส่กล้วยดิบวะ
ใส่
ใส่ๆๆ
กล้วยใส่กล้วยใส่มะเขือด้วย อันแล้วละมั้งเห็นพระยางลงศาลา
แล้วแล้ว
อาสิแล้วจังน้อยก็รถก็สิบางออกแล้ว
ใหญ่ทำไมใหญ่กว่าวัด กลางห้วยเล็กอีก
โอ้ใหญ่กว่า
วัดเจ้าคณะอำเภอเนาะอันนี้วัดเจ้าคณะอำเภอนี่ ธรรมดานี่
เอาขนมก็บ่ไปแจกกันกิน ไปวัน บ่
แซ่บครับ
เอาเลย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อืม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม